สวัสดีค่ะ วันนี้ วี วี่ News จะพามาเปิดประวัติ นาตาลี เจียรวนนท์นะคะสำหรับนาตาลี เจียรวนนท์นั้น เธอเป็นนักแสดงหญิงชาวไทย เกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองห้าสองสาม ณ ปี พศสองห้าหกสี่ เธอมีอายุครบ สี่สิบสอง ปี เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง ปี พศสองห้าสี่สอง ด้วยการเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงพรุ่งนี้ไม่ต้องโทรมาของศิลปินคู่นะคะ เจ อาร์ Voice หลังจากนั้นก็งานถ่ายแบบนิตยสารแล้วก็ถ่ายโฆษณา และหลังจากเธอได้เข้าสู่วงการนักแสดงละครเต็มตัวก็ได้แสดงในละครเรื่องแรกนะคะ ดาวเปื้อนดิน เจ้าหญิงลำซิ่ง แจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา กุหลาบเหนือเมฆ รักออกอากาศ เสน่หาสัญญาแค้นเป็นต้นนะคะ สำหรับทางด้านครอบครัวของนาตาลี เจียรวนนท์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมาก เพราะเธอเป็นบุตรสาวของดอกเตอร์ประทีปเจียรวนนท์นะคะ ทายาทตระกูลเครือเจริญโภคภัณฑ์ หรือ พี ซี ของเรานั่นเองนะคะ และเธอเป็นถึงหลานสาวของเจ้าสัวธนินทร์เจียรวนนท์นะคะ นักธุรกิจที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย โดยเธอนะคะ โดยคุณแม่ของเธอเป็นชาว อเมริกัน ปัจจุบันนาตาลีได้แต่งงานกับคุณฟลุกนะคะ ฟลุ๊ค เกริกพลมัสยวนิชนะคะ หลังจากการคบหามายาวนานถึง สิบ ปี และ ทั้งสองก็มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนนั้นก็คือน้องนาตาชานะคะ ด้านการศึกษาของนาตาลีนะคะ นาตาลีเจียรวนนท์จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยและระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาคอินเตอร์ คณะศิลปศาสตร์ สาขาอังกฤษและอเมริกันศึกษา วงเล็บ บี เอ เอส นะคะ และก็ระดับปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ หรือ เอ็ม บี เอ็ม เอ บี อี นะคะ ผลงานการแสดงก็จะเป็นผลงานทางด้านโทรทัศน์นะคะ ในปีพศสองห้าห้าศูนย์ ทะเลสาบสีเลือด รับบทเป็นนัชชา ปี สองห้าห้าหนึ่ง ดาวเปื้อนดิน เจ้าหญิงลำซิ่งนะคะ รับบทเป็นรัศมี ปี สองห้าห้าสอง แจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา รับบทเป็นแพท กุหลาบเหนือเมฆ รับบทเป็นเลอลักษณ์ ปีพศสองห้าห้าห้า รักออกอากาศรับบทเป็นกิ่ง ปีพศสองห้าห้าเจ็ด เสน่หาสัญญาแค้นรับบทเป็นกนกรัตน์หรือเคส ปีสองห้าห้าเก้า เทียนมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์รับบทเป็นรมณียาหรือรมมี่ ส่วนภาพยนตร์นะคะก็ในปีพศสองห้าสี่เก้า Delivery Sexy Love ภารกิจปิดระเบิดรักรับบทเป็นเจน สำหรับใครที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของเธอก็ติดตามได้นะคะจาก ไอ จี นาตาลีเจียรวนนท์นะคะ แอดลี underscore นาตาลีนะคะ แล้วก็ขอบขอบคุณข้อมูลจาก entertainment dot two id dot net.